สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีหรือลัคนาสิงห์นะจ๊ะ ในเดือนนี้มีเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ดวงดาวที่สำคัญนะคะ ก็คือ Solar Eclipse นะในวันที่ 20 เมษายนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ serious ตรงที่ว่ามันกระทบหลายเรือน คือกระทบทั้งเรือนที่ 9 นะคะ เรือนเกี่ยวกับต่างประเทศและการศึกษานะคะ ศาสนาเทวสถานและกระทบในเรือนที่ 10 เรือนการงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตเช็ค energy ก่อนนะคะ เช็คพลังงานแป๊บหนึ่ง นั่นไง อาจารย์จะบอกว่าได้ไพ่เรือกับไพ่ผู้ชาย man นะคะ คือหลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์เดินทางในเดือนนี้ ต้องระวัง เพราะมี Eclipse ด้วย แต่โชคดีที่ว่า Eclipse เนี่ยไปเกิดในวันที่ 20 เอ๊ะแต่มันก็บวกลบ 7 วันนะ บางทีมันอาจจะครอบมาถึงช่วงก่อนหน้านั้นก็คือช่วงที่สงกรานต์ด้วยก็ได้ เพราะบางคนอาจจะกลับบ้านไงในช่วงสงกรานต์นะคะ ก็ระวังหน่อยในการเดินทางนะตั้งแต่ 13 เมษายนเป็นต้นไปอะนะคะ จนถึงสิ้นเดือนเลย เพราะว่าหลังจาก Eclipse เนี่ยตั้งแต่ 21 เมษาก็จะมี Mercury Retrograde หรือดาวพุธที่เดินถอยหลังอีกนะคะ ก็จะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ชุลมุนวุ่นมาก คือเหมือนกับอาจจะมีเรื่องของการเดินทางและต้องระวังอุบัติเหตุเภทภัย หรือปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยไม่สบาย หรือเรื่องที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่คาดฝันอะไรก็ตามที่ว่าเราไม่ได้คาดเอาไว้ว่าจะเกิดนะคะ เป็นเรื่องของอะไรก็ตามสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะคะ มันต้องระวังอะค่ะ แต่ทีนี้ประมาทไม่ได้เนาะ และแนะนำว่าสวดชินบัญชรก่อนออกจากบ้านนะคะ ดีที่สุดเลยนะ ทีนี้ได้ไพ่ The Man ด้วยเนี่ย อันนี้หมายถึงอาจจะเป็นใครบางคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ หรือเป็นตัวเราเองก็ได้นะ คือมีความรู้สึกว่ามีความหวัง มีความฝันหรือว่ามีบางอย่างที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเพศชายนะที่charming นะคะ หรือว่ามีเสน่ห์มากๆ เกี่ยวข้องกับเราหรือเป็นตัวเราเองก็ได้อ่ะแต่ทีนี้ในแง่ของโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องบอกกันหน่อยก็คือว่าในเมื่อ Eclipse เนี่ยเกิดขึ้นคาบเกี่ยวระหว่างเรือนที่ 9 กับเรือนที่ 10 เนี่ยสิ่งที่กระทบเนี่ยจะมีเรื่องของการศึกษานะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ยังเรียนอยู่ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะหรือว่ากระทบเรือนที่ 10 ก็เรือนการงาน มีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ ดูอยู่นะคะว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรหรือไม่แน่ไม่ได้คาดว่าจะเปลี่ยนแต่มันกลับได้เปลี่ยนกระทันหันอย่างนี้ก็ได้ และ ในเรื่องของ การงานเนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า Eclipse เนี่ยเข้ามาสุริยะคราสนะคะ Solar Eclipse เนี่ยเข้ามาเหมือนกับระเบิดหรือ blast ไอ สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคอุดตัน blockage อะไรต่างๆนานาที่เคยกีดขวางทางเจริญทางสำเร็จทางเจริญงอกงามของเราเนี่ย ถูกระเบิดออกไปหมด blast away นะคะทำให้ทางมันเคลียร์มันโล่งเราก็เดินหน้าต่อได้ในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าไม่เติบโตในการอยู่ที่องค์กรสักที่หรือว่าทำธุรกิจอะไรแล้วไม่เกิดอย่างเงี้ยแนะนำว่า หลัง Eclipse เนี่ยลองดูอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะมีทางใหม่ที่ว่าเราแบบปิ้งปองคิดออกแบบนี้ก็ได้นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกท่านเลยที่กำลังต่อสู้ชีวิตอยู่มันไม่ง่ายแต่ราศีสิงห์เองคุณเป็นนักสู้คุณจำได้ไหม ตั้ง10ปีที่แล้วเนี่ยคุณเจอ มหกรรมจากยูเรนัสนะคะอยู่กับคุณมา7ปีอ่ะเพิ่งจะออกไป3ปีก่อนเองมั้ง 3-4 ปีก่อนคือยูเรนัสอยู่กับคุณมา7ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทรหดมา10 11 12ปีที่ผ่านมาคุณเหนื่อยหนักมากสุดยอดลากเลือดแต่ว่าตอนนี้คือ <laughs> อุปมาอุปไมยเฉยๆนะคะตอนนี้คือคุณโอเคแล้วอาจารย์รู้สึกว่าคุณโอเคเพราะคุณเคยแบบเจ็บมาเยอะหรือผ่านเรื่องหนักๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เนี้ย มันทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณเป็นนักรบนักสู้เป็น warrior นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักกันดีกว่า แต่พลูโตก็กระทบนะ จาก Eclipse เนี่ยเพราะเป็น direct planet หรือว่าเป็นดาวที่เหมือนกับกระทบโดยตรงอยู่ในดันไปอยู่ในแนววงโคจรตรงนั้นพอดี ถ้า อิทธิพลที่เกิดจากพลูโตกระทบเรื่องของ Eclipse ในครั้งนี้เนี่ย จะทำให้เรือนที่4หรือเรือนครอบครัวและบ้านเนี่ยมีปัญหาอาจจะต้องซ่อมบ้านหรือจ่ายเงินในเรื่องที่บ้านหรือครอบครัวเยอะนิดนึงนะคะจะมีค่าใช้จ่ายที่ว่าไม่คาดฝันหรือระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไว้เช่นเดียวกันนะคะเตือนเลยนะคะเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้เลยหรืออาจจะเป็น ในเรื่องของเจ้านายหรือผู้อุปถัมภ์หรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพแบบนี้ก็ได้นะคะจะมีดราม่าหรือมีอะไรเข้ามาในเดือนนี้ได้เช่นเดียวกันมาจาก Eclipse เนี่ยนะคะหรือทะเลาะกันในบ้านซ่อมแซมของเสีย รถเสียหรืออะไรอุปกรณ์อะไรที่ต้องเสียตังค์ซ่อมอย่างเงี้ยนะคะพยายามการเงินไว้ส่วนหนึ่งนะมาดูกันนะคะว่า ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางในสิ่งที่ราศีสิงห์สมควรที่จะทราบ ราศีหรือลัคนาสิงห์ได้โปรดชี้แนะแนวทาง The Emperor oh my goodness หรือไพ่ The Man นี่คือเขาอะนะ ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นนาง The Emperor เนี่ย Oh The Empress เพราะเราคู่กันนะคะ มาด้วยกันเลย Oh my god beautiful energy อาจารย์ชอบพลังงานตรงนี้มากเลยอะชอบมากนะคะ ชอบมากๆ Five of Swords Five of Pentacles Eight of Cups อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานดีตั้งแต่เริ่มดูเลยเนี่ย King of Swords Six of Pentacles Four of Pentacles Ten of Swords The High Priestess Wow และ bottom of the deck oh my goodness ดูดิ Six of Cups อาจจะมีแฟนเก่าวนเวียนว่ะ หลัวเก่า ใครเก่ามีโอกาสกลับมานะคะ ต้องระวัง คือ อาจารย์รู้สึกว่าเรามาไกลแล้วอะ เรามาไกลเกินกว่าจะแบบไปแล้วหรือกับเรื่องอดีตแล้วนะ แต่ มันมีคนที่ ประสงค์อยากจะกลับมาหาคุณ แล้วคือน่าเบื่อมากอะบอกเลยว่าการกลับมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะดี เพราะว่าดูแล้วมันก็ยังมีทรงคล้ายๆเก่าในเรื่องของ conflict energy นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่า เจ้านายเก่าหรือคนในที่ทำงานเก่าก็ได้นะคะ มีการพบเจอกัน นะคะ ระหว่างเรากับ connection เก่าๆของเรา นะ ทีนี้ มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย เป็นเรื่องของการหย่าร้างเลิกราก็ได้นะคะ หรือแยกกันอยู่ก่อนหน้านี้ หรือเป็นลักษณะอะไรที่แบ่งสมบัติกันได้ แบ่งมรดกกันได้ เป็นเรื่องมรดกก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะของการออกจากงานหรือย้ายออกจากสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อย้ายเข้าสู่ที่ใหม่ที่ดีกว่า หรือว่าทำเงินได้มากกว่า เปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยภูมิลำเนาก็ได้นะคะ ตรงนี้มันทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะอาจารย์ก็เลยรู้สึกดีว่าเอ้ยราศีสิงห์คุณย้ายแล้วคุณดีว่ะ เพราะว่าอาจารย์เห็นการเดินทางไกลนะคะ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่พวกเราเนี่ยจะได้เดินทางในเดือนนี้ไพ่เรือก็มารอแล้ว อาจารย์รู้สึกว่าบางคนไปไกลถึงต่างประเทศเลยอะ ถ้าเป็นการไปเที่ยวก็ได้ หรือเป็นการไปตั้งรกรากสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ได้ ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ได้วีซ่าแล้วนะคะ หรือได้โอกาสไปนะคะ แต่ทีนี้ดู energy สองอันนี้สิ สวยงาม beautiful นะคะ เป็น the emperor กับ the empress และเขาสองคนคือคู่กันน่ะ มันไม่มีใครสมกันไปมากกว่านี้ละ และไพ่สองใบนี้คือสูงที่สุดละของเพศหญิงและเพศชาย divine feminine and divine masculine นะคะสองคนนี้เนี่ยเขา เรียกได้ว่ามาเพื่อกันและกัน และคุณเองเนี่ยอาจจะรวมตัวกับใครบางคนหรือประกบคู่กับใครบางคนแล้วเป็น powerful couple นะคะ unstoppable force เป็นแรงที่ไม่สามารถที่มีอะไรหยุดยั้งได้ เหมือนกับ ฐานะทางสังคม ฐานะทางการเงินเอ่ยการศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยที่ว่ามันสมกันน่ะ กับเรา เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนรอมานานนะคะ ยินดีด้วยค่ะในที่สุด แต่ว่า จุดนี้บางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรก็ได้ หรือเป็นการที่เรียกได้ว่าออกจากความสัมพันธ์เก่าแล้วไปเจอคนใหม่ที่ถูกใจเหมาะสมกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจารย์เห็นมีตัวอิจฉา อันนี้คือตัวอิจฉานะคะ มีใครบางคนที่ยังรอเราอยู่นะ หรือไม่แน่ว่าอันนี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในงานนะคะ ที่ว่าเราอยากได้งานหรืออยากได้โปรเจกต์หรืออยากเข้าไปทำงานที่นี่ แล้วเขาพิจารณาเรานะคะ มีทั้งผู้ใหญ่เพศชายและก็ผู้ใหญ่เพศหญิงเลยนะ ในวันนี้ที่ขึ้นมานะคะ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการที่ว่า มีคนให้โอกาส นะคะ ให้เราเนี่ยได้เข้ามาแสดงฝีมือความสามารถความรู้ของเรานะ และมีโอกาสที่จะเรียก เงินหรือได้กำไรจากงานตรงนี้เยอะพอสมควรนะคะ จุดนี้เนี่ยมีตัวอิจฉานะ ใครบางคนที่อาจจะไม่อยากให้เราเนี่ย move on ไปเจอคนใหม่ในเรื่องความรัก หรือใครบางคนที่เป็นคนรักเก่าแบบนี้ก็ได้นะคะ วนเวียนกลับเข้ามา แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่นั้นอยู่แล้ว แล้วก็มีอำนาจหรือลงรากลึกในที่นั่นอยู่เป็นเจ้าถิ่นอย่างนี้ก็ได้ต้องระวังนะคะ มีคนที่ตั้งการ์ดนะ อาจจะเป็นเจ้านายเราเองก็ได้สำหรับบางคนที่ว่าเหมือนเขาจ้องจับผิดเราอยู่หรือดูว่า เราจะเอายังไงเหมือนดูสังเกตเราอยู่อะค่ะ แล้วเรารู้ตัวว่าเราถูกสังเกตแบบนี้ก็ได้ แต่ทีนี้ มันมีไพ่ Five of Swords ด้วยอาจารย์เห็นถึง conflict energy หรือพลังงานแห่งความขัดแย้งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราไม่สบายใจอะหรือรู้สึกว่าเอาจริงๆนะ เราไม่จำเป็นต้องติดอยู่ในสมรภูมิรบตรงนี้ก็ได้ ในเมื่อมันมีทางอื่นที่น่าจะดีกว่านะคะ อย่างไรเนี่ยลองดูทางใหม่ๆไว้บ้าง เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเราโดนเทหรือโดนทิ้งเอาไว้ข้างหลัง เป็นลักษณะของการที่ว่าไม่ก้าวหน้าหรือไม่เติบโตเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นแบบนี้ ก็คือ ถ้ายิ่งปล่อยให้มันเนิ่นนานแล้วเราไปติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ตอบโจทย์อะค่ะเราก็จะเหมือน พลังงานมันถูกดูดออกไปเรื่อยๆอะ เขาเรียกว่า drain energy เรามากเลยอะเหมือนน้ำที่ไหลลงท่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราก็ไม่มีความสุข ดาบปักอยู่เต็มหลังเลยเนี่ย10เล่มเลยนะคะ10ดาบเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าโดนแทงข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นลักษณะของการที่ว่าเจ็บป่วยไม่สบายหนักมากหรือเป็นทุกข์หนักนะคะรู้สึกว่าปวดหลังออฟฟิศซินโดรมหรือเป็นลักษณะการที่ทำงานเหนื่อยไม่มีเวลาพัก ดึกดึกดื่นดื่นก็ยังทำเสาร์อาทิตย์ก็เอากลับมาทำนะจุดนี้อาจารย์ว่าเราคงต้อง move on แล้วมั้งเพราะว่ามันเสียสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเสียสุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็ได้มันมีอย่างอื่นที่ดีกว่า โอกาสใหม่ๆนะคะแต่ทีเนี้ยบางคนไม่ได้เสียสุขภาพกายแต่ไปเสียสุขภาพใจตรงที่ว่ามันติดเรื่องของภาระทางการเงินคือช็อตหนักมากลงทุนไปเยอะ หรือว่าเริ่มทำอะไรไปแล้วแต่มันไม่ได้อย่างที่เราคาดว่ามันต้องได้ คือจะบอกว่าลอง considering นะคะพิจารณาอะไรอย่างอื่นที่ว่า มันน่าจะตรงกับดวงหรือตอบโจทย์เรามากกว่าแต่ทีนี้ life purpose หรือเป้าหมายชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างคุณกับพระผู้เป็นเจ้านะคะคนอื่นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตอบแทนในเรื่องนี้นะคะ ก็เป้าหมายชีวิตเนี่ยอยากให้เราตื่นรู้ด้วยตัวเราเองมากกว่านะแต่ว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งในช่วงที่มี Eclipse หรือ Mercury Retrograde ก็เริ่มตั้งแต่ นับจากก่อน7วันก็ตั้งแต่13เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยต้องระวังว่าจะทะเลาะกับแฟนหรือถึงขั้นแตกหักเลิกรากันได้นะคะไม่คุยกันอย่างเงี้ย นะก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก่อนจะได้รู้ว่าเราต้องสงบปากสงบคำนะคะในเดือนนี้หรือว่าทะเลาะกับใครก็ได้ค่ะมันเป็นวิวาทนะคะการมีข้อพิพาทหรือการทะเลาะกันทีนี้เขาให้เราฟังสัญชาตญาณเราให้ดีนะคะราศีสิงห์อาจารย์เตือนไว้เลยว่าราศีสิงห์เองเนี่ยถ้าเซนส์คุณบอกอะไรเนี่ยไม่ใช่ให้เพิกเฉยนะคะฟังสัญชาตญาณของตัวคุณให้มากๆเพราะว่าตรงนี้มันคือเรื่องของ guidance หรือคำแนะนำที่มาจากเบื้องบนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาต้องการจะชี้แนะแนวทางนะคะให้เรารู้ให้เราทราบว่าเราควรที่จะเดินหน้าอย่างไร <coughs> มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดนะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ย ขอโทษนะคะ <coughs> มีบางสิ่งบางอย่างพยายามจะรบกวนโฟรจักราหรือจักระลำคออาจารย์อยู่ขออภัยมากคือจะบอกว่า เขาให้เราประหยัดหรือรู้จักใช้เงินไม่ได้แปลว่าใช้เงินไม่ได้หรือซื้อของแพงไม่ได้นะแต่มันจะต้องเป็นการใช้จ่ายที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นความรู้ นะคะสิ่งที่เป็นข้อมูลที่สำคัญหรือจำเป็น นะ อย่างเช่นสุขภาพที่ดี ความแข็งแรง อายุยืนนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้เงินกับพวกนี้ดีนะ แนะนำเลย แต่ว่า อย่างอื่นอย่างพวก อะไรที่เป็น อะไรที่ไม่ดีอ่ะ ก็อย่าไปใช้นะคะ ตรงนั้นเนี่ยหรือประหยัดนะคะ พยายามดูว่าอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเราก็ไปใช้ตรงนั้น อะไรที่ไม่มีประโยชน์หรือว่าเป็นภาระก็อย่าไปยุ่งนะคะ แต่มันมี Six of Pentacles เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการที่มีคนอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ในเดือนนี้โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไม่แน่ว่าจะเจอคนต่างชาติก็ได้ที่เข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์หรือว่าเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องความรัก หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในงานเราเนี่ยแหละช่วยเหลือเรา แต่อาจารย์รู้สึกว่าบางคนเนี่ยได้รับการเลิกราหรือว่าการบอกเลิกสัญญาบางอย่างอย่างไม่ยุติธรรมนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้คืนความยุติธรรมกลับมายินดีด้วย ในมือเขาถือตาชั่ง นะคะ อีกมือเขาให้ทาน อาจารย์รู้สึกว่าบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องยุติธรรมเนี่ยมันจะบังเกิดกับคุณนะ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วล่ะค่ะ อาจารย์คิดว่าเราเจอกับเรื่องที่ มันหนักมากนะคะ มันหนักสุดๆมา แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลือนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ราศีสิงห์ ทีนี้อาจารย์เปิดไพ่ได้ไพ่ sudden wealth นะคะ ยอดเยี่ยมเลย ถ้าราศีสิงห์เนี่ยบทจะรวยคุณรวยกระทันหันนะ ก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยมีการเริ่มทำอะไรบางอย่างมานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเห็นผลละนะ lovers รักใหม่นะคะหรือรักเก่าที่กลับมาก็ได้ แต่คุณจะมีคู่นะคะ ลักษณะของ soulmate energy ในเดือนนี้รักเด่นเหมือนกันนะ คิดว่าคนโสดเนี่ยเด่นนะคะ ในเรื่องของการพบเจอคนใหม่ๆ หรือว่าในเรื่องของการ เริ่มต้นพูดคุยกับคนที่เราแอบชอบนะ แต่ว่าคนมีคู่เนี่ยก็เด่นเหมือนกันเรื่องที่จะทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังว่าจะขัดแย้งกับแฟนด้วย นางฟ้าบอก calling in your soulmate นะคะ พยายามเรียกหาคู่นะ หรือดึงดูดคู่ของตัวเราให้เข้ามานะคะ อย่างนอนสมาธิหรืออะไรเนี่ยก็ช่วยนะคะ very soon ตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเอาอย่างไร จะเอารักเก่าหรือรักใหม่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย จะได้ดึงดูดได้ถูกนะ trust สถานการณ์นี้เราต้องมีความศรัทธาหรือเชื่อมั่นหรือเชื่อใจกันนะคะ มันปลอดภัยที่จะรักนะลองดูนะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาจีบ แต่ว่าเราลังเล ถ้าไม่มั่นใจแนะนำเป็นดูดวงส่วนตัวน่าจะดีที่สุดนะคะ เพราะสถานการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ Nine of Action คุณพยายามทำหลายอย่างมากเลย หว่านเมล็ดไว้เพียบเลย เดี๋ยวมันจะถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ พักผ่อนนะ เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าสมบัติที่งอกงามเจริญออกมาให้เห็นนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรเดือนนี้ก็ดีนะจะรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะ ได้กำไรนะคะ ผลิตผลทางการเกษตร patience เขาให้เราอดทนบางอย่างมันต้องใช้เวลากว่าจะ เติบโตหรือได้รับในสิ่งที่เราสมควรได้ indecision บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไง แต่ว่าเขาให้เราเลือกหรือตัดสินใจเลือกเดินทางในตามหัวใจเราว่าอย่างไรนะคะ Solar Plexus Chakra Plexus Chakra เนี่ย พูดถึงเรื่องของ ความสามารถนะคะว่า you can นะคะ capability ความสามารถบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเราถ้าเราเสีย self นะคะ โดน lay off มาหรือว่า โดนเทมาอะไรก็ตาม พยายามเรียกความมั่นใจในตัวเนี่ยกลับคืนมาให้ได้นะคะ และตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในสังคมหรือกลุ่มคนที่เหมือนกันหรือว่ามีทัศนคติมุมมองไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้อยู่กับคนที่ on the same page on the same level alignment นะคะ คนที่คิดอะไรไม่สอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคือมันเหมือนเรามีความสุขกว่า ถ้าอยู่กับคนที่แบบ อย่างเรื่องความรักสมมติเราไปอยู่กับคนที่ โอ้ อยากจะสนุกอย่างเดียว ไม่อยากมองเรื่องอนาคตกับเรา แต่เราอยากมีลูกแต่งงานสร้างครอบครัว อย่างเงี้ยอย่าเลยนะคะ รีบรีบย้ายออกมาดีกว่า แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นเรื่องของ การเข้าสังคมใหม่ๆ ไปอยู่ในองค์กรที่ใหม่ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยภูมิลำเนาใหม่ๆ แล้วมันทำให้เราเนี่ยต้องเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามแบบนี้ก็ได้นะคะ collaborate เราอยากได้คนที่เขาแบบร่วมมือกับเราอะแล้วเราจะได้รับความร่วมมือด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่กับคนที่ คอยแต่จะหาเรื่องหรือ fight against เรายืนฝั่งตรงข้ามกับเราเงี้ยเราต้องการพรรคพวก ต้องการคนที่เข้าข้างเราสิ นะคะ ยืนอยู่แต่ว่าในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะ ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรที่ผิดหรือเราหวังว่าเขาจะต้องเข้าข้าง ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับคนที่ เป็นพวกเราอะไม่ใช่เป็นอื่นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเขาหักหลังเราอย่างนั้นน่ะไม่ใช่แหละนะคะ endurance keep going ไปต่อนะคะ ชีวิตมันต้อง move on ไปข้างหน้า อย่าไปหยุดนิ่งหยุดติดอยู่กับที่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักอีกนิดนึง การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักมีโอกาสจะเกิดขึ้น Eclipse เนี่ย แน่นอนเลย ชัวร์ป้าบคือเข้ามาจัดระเบียบ อะไรที่ไม่ใช่ต้องไปอะ <laughs> อะไรที่ใช่จะอยู่ อะไรที่ อยู่ตอนนี้มีโอกาสถูกทดสอบ ถ้าใช่จะได้ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็จะต้องเลิกกันไปแยกขาดจากกันนะคะ ถ้าใช่เนี่ยจะวนกลับมามีโอกาส แต่ว่าแล้วแต่เรานะว่า เราจะ ให้โอกาสไหม มันสายไปหรือยัง ที่จะขอโทษ มีคนอยากขอโทษค่ะ แต่อาจารย์รู้สึกว่า เราให้อภัยนะ เราให้อภัย แต่ เราไม่จำเป็นต้องกลับไป จบนะจ๊ะ แล้วแต่นะคะ ตัดสินใจเองโตแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น I will make things right between us soon เขาจะทำให้สิ่งต่างๆ มันถูกต้องระหว่างเรากับเขาเร็วๆนี้ ขอให้จริงเถอะ I understand your perspective now ตอนนี้เหมือนเขาเพิ่งจะเริ่มเข้าใจมุมมองทัศนคติของเรา สายไปเปล่า เนาะI want to be more than friends ใครบางคนอยากเป็นมากกว่าเพื่อนกับเรา คนโสดมีลุ้นนะคะ I am so attracted to you เขารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ดึงดูดเขามากเลย ใครที่โสดอยู่แล้วแอบชอบเพื่อนหรือว่าคนที่ในที่ทำงานหรือในที่เรียนเนี่ย มีโอกาสลุ้นได้กระโดดข้าม friend zone กันนะคะ ยินดีด้วย ประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะเข้าไปดูแบบสร้อยข้อมือนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะใน Facebook Page ของอาจารย์นะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยจะเปิดรับนะคะถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ โดย เราจะมีการปรับปรุงเนื้อหาใหม่ในปีนี้โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ มีเพิ่มมาในส่วนของไพ่ชุดหลักนะคะ แล้วก็ไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle และโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็รวมทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงนะถ้าอัดจริงออกมานะคะ อยู่กับอาจารย์นานนิดนึง หมอนผ้าห่มนะคะ ต้องเตรียมให้พร้อมนะ ก็จะพูดถึงภาพรวมนะคะ ในปี 2566 เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัว การพัฒนาตนเองนะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ แนะนำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่ก็ได้นะคะ หรือคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆนะ แนะนำมากนะคะ เพราะเราจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าเราทราบว่าดวงดาวมีจังหวะไหนที่เป็นใจส่งเสริมดวงชะตาให้เรา ลงมือทำ ในช่วงไหนนะคะหรือหลีกเลี่ยงอะไรในช่วงไหนนะคะก็จะทำให้เราทราบล่วงหน้านะแต่ทีนี้ถ้าใครที่ ยังไม่ได้มานะคะแนะนำให้รีบเลยนะคะเพราะว่าจะรับถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วเดือนหน้าพฤษภาคมก็จะปิดรับแล้วนะคะของปีนี้นะทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่สนใจจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถชื่อมงคลลายเซ็นมงคลหรือฤกษ์มงคลต่างๆนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันนี้นะก็ใครที่ยังรู้สึกว่าทุกข์ใจนะคะนอนไม่หลับนะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ก็ยังอยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนฝึกจิตใช้สมาธินะคะในการดึงดูดหรือใช้พลังเนรมิตสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะพยายามคิดบวกนะแนะนำให้คิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ชอบและคิดอย่างไรหรือเขียนอย่างไรพูดอย่างไรเนี่ยเราก็จะได้อย่างนั้นมันอยู่ที่พลังงานที่เราปลดปล่อยออกมาด้วยนะคะเราปลดปล่อยพลังงานเช่นไรเราก็จะได้พลังงานเช่นนั้นนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะและสำคัญที่สุดเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้เยอะๆในสิ่งที่คุณต้องการไม่ต้องใส่รายละเอียดเรื่องชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่เป็นรายละเอียดส่วนตัวไม่ต้องนะคะให้เขียนแค่ว่าเราอยากได้อะไรแค่นั้นแหละนะเพื่อ พยายามปล่อยพลังงานบวกพลังงานดีๆออกมาเขียนอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นระวังในสิ่งที่เขียนด้วยนะคะก็อยากให้พลังงานของพวกเราเนี่ยรวมกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะพยายามปล่อยแต่พลังงานดีๆออกมาพลังงานลบไม่ต้องปล่อยนะจ๊ะก็อย่างไรเนี่ยอวยพรนะคะให้ทุกท่านเนี่ยประสบแต่ความ สุขนะคะ การงานสำเร็จนะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะและสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัย สุขสมหวังสดชื่นในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ